โอเคค่ะทุกคนงั้นซันนะคะ เปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะซันเลิฟนะคะซันเลิฟ Official นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะซันอยู่ที่คาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ ในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ บ้านของซันเองนะคะ เดี๋ยวซันจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะและร้านนี้นะคะ ก็ชื่อว่าบอนไซ Coffee House นะคะ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ วันนั้นนะคะที่ซันไปนะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ข้างในก็คือดีมากนะคะ และนี่นะคะก็คือ 2 เมนูนะคะ ที่ซันไปและซันสั่งนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะเป็นอเมริกาโน่นะคะ นี่ตัวนี้เลย แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ก็คือเป็นเค้กมะพร้าวนะคะ ก็น่าทานมากๆนะคะร้านนี้น่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน ร้านน่ารักมากเป็นแบบ feel สไตล์ญี่ปุ่นนะคะแบบซันถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ ว่าแบบเป็นยังไงนะทุกคนอเมริกาโน่นะคะ หวานน้อยนะคะ มาในราคา 45 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันดีกว่าเนาะชิมกาแฟก่อนดีกว่า ทุกคนกาแฟอร่อยมาก ทุกคนกาแฟดีมากอ่ะ หุย45 บาท เค้กมะพร้าวนะคะ ทุกคนน่าทานมากค่ะนี่นะคะ เพื่อนๆน่าทานมากนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเพื่อนๆนี่ ประมาณนี้เห็นไหมคะตึง เป็นแบบ layer ชั้นอันนี้เลย ตัวนี้นะคะมาในราคา 65 บาทนะคะ เค้กมะพร้าวค่ะ หอม แล้วก็นุ่มมาก
ค่ะเพื่อนๆค่ะและนอกจากนั้นนะคะซันก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะของร้านนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ รวมทั้งนะคะ อันนี้คือบรรยากาศทางเข้าหน้าร้านนะคะ ดีมากนะคะ ทุกคนแบบคือ feel good มากจริงๆนะคะ ต้องไปค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ที่ซันถ่ายมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มาเที่ยวที่ชัยนาทกันนะคะ และร้านนะคะก็มีเพจ Facebook นะคะ อันนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Bonsai Coffee House นะคะสำหรับวันนี้ซันขอบคุณทุกๆคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ